กุมารทองของขลัง ของดีที่ควรมีไว้บูชา ข้อคิดสำหรับผู้เลี้ยงที่ไม่ควรละเลย กุมารทองเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของไทย เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ท่านใดที่มีกุมารทองไว้บูชาในร้านหรือในบ้านเป็นสิ่งที่ดี เพียงแต่ขอให้ท่านกุมารทอง ที่ผ่านการปลุกเสกอาคมจากผู้เรืองเวท อาคมที่แก่กล้าจริงๆ เชื่อว่ากุมารทองจะนำโชคลาภมาให้ท่านและครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข ขึ้นชื่อว่ากุมารทองเป็นของขลังของดีที่ควรมีไว้บูชา เมื่อท่านนั้นจะไม่ผิดหวังก็ขอให้บูชาเขาด้วยดี ให้กินอิ่ม อย่าปล่อยให้อดหิวโซ ไม่เช่นนั้นท่านก็จะลำบากเช่นกัน ที่มาของกุมารทองมาจากการเลี้ยงภูตผีปีศาจไว้ใช้งาน โดยกุมารทองจะเป็นวิญญาณของเด็กผู้ชาย หากเป็นจิตวิญญาณผู้หญิงที่คนเลี้ยงไว้ ก็จะเรียกว่า โหงพราย กุมารทองนั้นแรกเริ่มเดิมทีมาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่ หรือที่เรียกกันว่าตายท้องกลม ผู้มีวิชาอาคมจะไปนำพาวิญญาณเด็กนั้นมาเลี้ยงไว้เป็นลูก จากหลักฐานที่พบในเอกสารโบราณ ระบุถึงการทำกุมารทองสรุปว่า ต้องหาศพที่ตายทั้งกลม และประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องนั้น มาย่างไฟให้แห้งสนิทก่อนรุ่งอรุณ แล้วจึงลงรัก ปิดทองให้ทั่ว โดยเหตุนี้จึงเรียกว่ากุมารทอง ต่อมาสภาพสังคมและวัฒนธรรมพัฒนาไปมากขึ้น ทำให้ไม่สามารถสร้างกุมารทองจากศพทารกจริงๆได้ จึงได้มีการดัดแปลงกรรมวิธีการสร้างกุมารทองขึ้น โดยใช้ดินเจ็ดป่าช้าบ้าง ไม้รักซ้อนหรือไม้มะยมบ้าง ไปจนถึงโลหะมาสร้างเป็นรูปกุมาร และปลุกเสกตั้งจิตตั้งธาตุทั้งสี่ และเรียกอาการ32ให้บังเกิดเป็นจิตวิญญาณของเด็กขึ้นมา กุมารทองปัจจุบันนิยมสร้างเป็นรูปเด็ก ลักษณะเป็นเด็กไว้จุก นุ่งโจงกระเบนอย่างโบราณ กลายเป็นเครื่องรางของขลัง เชื่อกันว่าเสมือนมีวิญญาณเด็กอยู่ในรูปกุมารนั้น สำหรับผู้บูชาต้องเลี้ยงดูเหมือนลูกของตน ต้องให้ข้าวให้น้ำ เซ่นสรวง และต้องเรียกให้กินข้าวด้วย กล่าวกันว่า หากปฏิบัติดูแลกุมารทองก็จะช่วยค้ำคูณ อาทิช่วยคุ้มครองป้องกันเจ้าของ และครอบครัวจากสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ไปจนถึงเตือนภัยล่วงหน้า และจะคอยติดตามเฝ้าระวังบ้านเรือนจากโจรผู้ร้าย และศัตรูไม่ให้มากล้ำกลาย ปัจจุบันผู้บูชานิยมไหว้ด้วยน้ำแดง เรื่องราวของกุมารทองถูกกล่าวถึงในวรรณคดีไทย เช่นขุนช้างขุนแผน บางก็นับลูกกรอกเป็นกุมารทองด้วย และเครื่องรางอีกประเภทหนึ่งที่คล้ายกันก็คือรักยม ทั้งกุมารทองและรักยมปัจจุบัน ยังมีผู้นิยมบูชากันอยู่ไม่น้อยในสังคมไทย วันนี้มี5ข้อคิดสำหรับผู้เลี้ยงกุมารทองที่ไม่ควรละเลย 1. เราต้องระลึกไว้เสมอ ว่ากุมารนั้นคือลูกของคุณเสมือนคนจริงๆ 2. มันหาของเล่นใหม่ๆหรือขนมแปลกๆมาให้เขา 3. มันพูดคุยกับเขา แม้เวลาที่ไม่ได้ถวายของ 4. การสวดมนต์บูชาคาถาบูชากุมารทอง สามารถสวดได้ทุกบททุกคาถาตามแต่สถานที่ที่เราได้กุมารทองมาในครั้งแรก และ 5. หากเบื่อแล้ว คิดจะเลิกเลี้ยงนั้น ควรนำเขาไปปล่อย โดยผู้ที่มีพลังจิตตามสำนักต่างๆ หรือให้พระปลดปล่อยเขาไป วิธีการจัดโต๊ะหมู่บูชา เรียงลำดับพระอย่างไรให้ถูกต้องและเหมาะสม จึงจะเป็นสิริมงคลเสริมความเฮง ตำแหน่งของโต๊ะหมู่บูชาพระหรือหิ้งพระ ควรอยู่ทางทิศเหนือ เชื่อกันว่า ทิศทางสวรรค์อยู่ด้านเหนือ ฉะนั้นหากคุณจะตั้งหิ้งพระ หรือกำลังจะสร้างห้องพระ ก็ควรจัดให้อยู่ในทิศเหนือของห้องรับแขก หรือทางทิศเหนือของบ้าน ทางนี้โต๊ะหมู่บูชาพระหรือหิ้งบูชาต้องหันหน้าออกหน้าบ้าน สู่ทางสัญจร ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศใต้หรือทิศเหนือก็จะดีมาก การจัดโต๊ะหมู่บูชา ควรให้ตั้งอยู่ในมุมที่เหมาะสม และอยู่ในที่สูงพอสมควร การเรียงลำดับพระให้ถือหลักดังนี้ ชั้นบนสุดของโต๊ะหมู่บูชา ต้องเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ชั้นถัดลงมาเป็นที่ตั้งขององค์พระอรหันต์หรือพระอริยสาวก ชั้นถัดมาเป็นที่ตั้งขององค์พระที่เราเคารพ เช่นพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ลดหลั่นกันลงมาตามลำดับอาวุโส ชั้นถัดมาเป็นรูปบูชาอย่างอื่น เช่นเจ้าแม่กวนอิม องค์พระนารายณ์ หรือเสด็จพ่อรัชกาลที่5เป็นต้น ควรแยกหิ้งบูชาไว้ต่างหาก แต่จะต้องไม่สูงกว่าพระพุทธรูป สำหรับกุมารนางกวัก ควรแยกหิ้งบูชาออกมาจากโต๊ะหมู่บูชา นอกจากนี้ บริเวณหน้าโต๊ะหมู่บูชา ควรมีแท่นยื่นออกมา เพื่อวางของถวายต่างๆ เช่น ดอกไม้ ผลไม้ น้ำ เทียน โดยเชื่อกันว่า แท่นด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชานั้น มีความหมายว่าเป็นแท่นสำหรับรับทรัพย์และบริวาร สำหรับพื้นที่ที่เหมาะสมในการตั้งโต๊ะหมู่บูชา หรือด้านหลังควรเป็นผนังแบบเรียบๆ หรือถ้าจะมีรูปประดับ ควรเป็นภาพที่เหมาะสมมีความเป็นสิริมงคล ไม่อยู่ใต้แอร์ติดห้องน้ำ ห้องครัว และไม่ควรเป็นผนังใส สิ่งสำคัญในการจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย รักษาความสะอาด อย่าให้มีฝุ่นหรือหยักใย ไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชา และห้ามลืมบูชาพระเป็นอันขาด การบูชาพระแบ่งออกเป็นสองด้วยกันคือ อามิสบูชา เป็นการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน และการปฏิบัติบูชา เพื่อการปฏิบัติตามคำสั่งของพระพุทธเจ้า ก็คือการให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา หากปฏิบัติบูชาทั้งสองแบบแล้ว ก็จะเสริมสร้างบารมีให้กับเจ้าของบ้านยิ่งขึ้น จัดวางผิดชีวิตเปลี่ยน การจัดหิ้งพระให้เป็นสิริมงคล เจริญรุ่งเรืองทางบ้าน เชื่อแล้วจะดี เทคนิคการจัดหิ้งพระให้เป็นมงคลแก่เจ้าของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่ต้องรู้จักวิธี ชีวิตจะรุ่งเรือง เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน บ้านแต่ละหลังย่อมมีหิ้งพระ หรือมากกว่านั้นอาจจะมีหิ้งเทพ หิ้งรูปบรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แต่ก็ยังพบปัญหาว่าหลายคนไม่ทราบว่าควรจัดวางตั้งหิ้งพระ ไว้บริเวณใดของบ้านจึงจะเหมาะสม และเป็นมงคลกับชีวิต รวมถึงอาจเผลอวางหิ้งพระผิดที่ผิดทาง จนเกิดความไม่เป็นมงคลได้ อย่างแรก หมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดอยู่เสมอ หลายจุดในบ้าน เจ้าของบ้านให้ความสำคัญแต่บางครั้ง หลงลืมตำแหน่งของหิ้งพระ ดังนั้นต้องหมั่นเช็ดทำความสะอาดพระหรือรูปเทพ เพราะหากองค์พระหรือรูปเทพมีฝุ่นจับ เชื่อว่าจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย นอกจากนั้นควรหมั่นเปลี่ยนน้ำ ดอกไม้ในเจกันบูชา เพื่อให้ชีวิตของคนในบ้านสดชื่น แจ่มใสอยู่ตลอดเวลา อย่างที่สองเลือกตำแหน่งที่สงบ หิ้งพระควรตั้งอยู่ในพื้นที่สงบไร้เสียงรบกวนจอแจ เช่นบางบ้านประดับหิ้งพระไว้บริเวณประตูเข้าออก ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าคนในบ้านจะพบแต่ความวุ่นวาย อย่างที่ 3 หิ้งพระไม่ควรติดตั้งผนังเดียวกับห้องน้ำหรือห้องครัว รวมไปถึงไม่ควรหันหน้าหิ้งบูชาไปตรงกับประตูห้องน้ำหรือห้องครัว เพราะจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย มีเรื่องขัดแย้งหรือเงินทองรั่วไหล อย่างที่ 4 หิ้งพระ บนหลังตู้ควรสูงกว่าศีรษะ หากคุณพักอาศัยในคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์ หิ้งพระควรอยู่สูงกว่าศีรษะ เพราะมันเกี่ยวพันกับความเจริญก้าวหน้าอาชีพการงาน อย่างที่ 5 ห้องพระคือห้องพระ ห้องพระก็คือห้องสำหรับตั้งบูชาพระ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียว เราอย่าใช้ห้องพระไว้เก็บข้าวของชนิดอื่นๆ รวมทั้งห้องพระไม่ควรติดกับห้องน้ำหรือมีประตูตรงกับห้องน้ำ อย่างที่ 6 หิ้งพระไม่ควรตั้งอยู่ปลายเตียง หากไม่จำเป็นจริงๆ ไม่ควรตั้งหิ้งพระไว้ในห้องนอน เนื่องจากเราอาจมีกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าหิ้งพระ เช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้า หรือการร่วมหลับนอนของคู่สามีภรรยา อีกทั้งยังไม่ควรหันหน้าหิ้งพระไปทางทิศที่เตียงตั้งอยู่ด้วย อย่างที่ 7 ห้องรับแขกไม่ใช่ที่ตั้งของหิ้งพระ อย่างที่บอกว่าหิ้งพระควรตั้งอยู่ในห้องที่ค่อนข้างมีบรรยากาศสงบ อย่างที่ 8 บนหิ้งพระควรมีองค์พระหรือองค์เทพเป็นจำนวนเลขคี่ และ 9 หลีกเลี่ยงการตั้งหิ้งบูชาไว้ใต้คาน เพราะหมายถึงดวงชะตาของเจ้าของบ้านอาจถูกกดทับ และมักมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่เสมอ อย่างที่ 10 หิ้งพระควรตั้งอยู่ในมุมที่เป็นสัดส่วน ไม่ใช่เมื่ออยู่นอกบ้านแล้วสามารถมองเห็นหิ้งพระในบ้านอย่างชัดเจน เช่นนั้นถือว่าไม่ดี